แบบฝึกอ่านสะกดคำสระเอะไม่มีตัวสะกด อ่านสะกดคำ เกะ กอเอะเกะ เกะ เกะ กอเอะเกะ เกะ เตะ ตอเอะเตะ เตะ เตะ ตอเอะเตะ เตะ เอะ อเอะเอะ เอะ เอะ อเอะเอะ เอะ ปิ ปอเอะปิ ปิ ปิ ปอเอะปิ ปิ เห หอเอะเห เห เห หอเอะเห เห เละ ลอเอะเละ เละ เละ ลอเอะเละ เละ เทะ ทอเอะเทะ เทะ เทะ ทอเอะเทะ เทะ เฟะ ฟอเอะเฟะ เฟะ เฟะ ฟอเอะเฟะ เฟะ เฮ ฮอเอะเฮ เฮ เฮ ฮอเอะเฮ เฮ อ่านเป็นคำ เกะกะ เกะกะ เปะปะ เปะปะ เอะอะ เอะอะ เตะตา เตะตา เละเทะ เละเทะ เตะขา เตะขา ทำเอะอะ ทำเอะอะ จะเตะขา จะเตะขา เปะปะมา เปะปะมา ทำเละเทะ ทำเละเทะ เกะกะตา เกะกะตา ดูเละเละ ดูเละเละ เตะไปเตะมา เตะไปเตะมา โตเตะขาไปมา โตเตะขาไปมา ตาสีแกเอะอะ ตาสีแกเอะอะ ชะนีเกะกะเกเร ชะนีเกะกะเกเร ตาเฮกะตาฮะ ตาเฮกะตาฮะ เก่งมากครับ